สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในประเด็นเรื่องจินตภาพและนาฏการเดี๋ยวเราจะมาดูกันเอ๊ะจินตภาพมันเกี่ยวอะไรกับจิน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 อะไรเกี่ยวกับจินตลาไหมแล้วจินตภาพมันเกี่ยวอะไรกับจินตนาการไหมแล้วนาฏการมันคืออะไรมันต้องมานั่งลำลำเซิงเซิงฟอนฟอนไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะจ๊ะว่าจินตภาพและนาฏการมันคืออะไรถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะโอเคนะครับเมื่อพูดถึงจินตภาพและนาฏการเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าสองอย่างนี้มันหมายถึงอะไรจินตภาพเนี่ยอุ้ยมือลั่น จินตภาพเนี่ยหมายถึงอะไร ภาพในจินตนาการนั่นแหละ หรือทำไมการใช้ภาษา ที่ทำไม ทำให้เกิดภาพ ให้เกิดภาพแบบไหน เห็นรูป อ่ะเห็นแสง เห็นสี ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้รู้สึกสัมผัส อ่ะเหล่านี้คือจินตภาพหมดแล้วนาฏการคืออะไรนาฏการก็คือการเคลื่อนไหวนั่นแหละ คือการใช้ภาษาอะไรที่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหว นะครับ หรือเห็นภาพการท่าทางกริยาท่าทางของตัวละครเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนาฏการเนาะอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของมันคือจินตภาพและนาฏการทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าจินตภาพอันนี้เป็นจินตภาพอะไรก้อนดินก็ระเบิดได้ขว้างไปแตกเปรี้ยงเสียงก้องแตกเปรี้ยงเนี่ยคืออะไร เป็นจินตภาพด้านอะไรเสียง ตะลุ่มตุ้มเม้งตุ้มเม้งเรื่อยๆแล้วรัวเร่งอยู่รึมๆ ตุ้มเม้งตุ้มเม้งตุ้มเม้งเนี่ยคืออะไรเสียงอะไร เสียงดนตรีเหมือนอารมณ์แบบตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่อะ อ่ะก็เป็นจินตภาพด้านอะไร จินตภาพด้านเสียง ข้าวเกรียบหอมกรุ่นคุณยายนั่งปิ้ง จินตภาพด้านไหนหอมกรุ่นให้อะไร กลิ่น หรืออะไรอีกเหลืองเหลืองปลิวไปอันเนี้ยอะไรเหลืองเหลืองอะไรเหลืองเหลืองจะลูกแล้วปลิวได้อะไรจีอะไร จีวร อ่ะเหลืองเหลืองให้อะไร สีนะจ๊ะอ่ะแหมเหลืองเหลืองฉันรู้นะเธอคิดอะไรอยู่ ทีนี้ลองดูตัวอย่างนี้สิเขาให้จินตภาพอะไรมาบ้าง ครั้นค่ำย่ำสนธยาราตรีการจึงเผยมาดออกชมแสงบุหลันอ่ะมีพูดเกริ่นมาหน่อยและชมแสงบุหลันน่าจะต้องมีจินตภาพด้านแสงและ ทรงกลดหมดเมฆพรายพันคือทำไมแสงสว่างทรงกลดส่องสว่างเลยอันนี้ให้จินตภาพด้านแสงและแสงจันทร์จับแสงรถทรงแสงโคมประทีปทองส่องสว่างคือให้แสง อธิบายลักษณะแสงของประทีปที่มันส่องสว่างแล้วทำไม เป็นสีทองด้วยสีเบาๆกระจ่างจับพุ่มไม้ไพรละหงดอกประโยมหอมหวนลำดวนดงอ่ะตรงนี้ให้จินตภาพด้านอะไรแล้ว ด้าน กลิ่น กลิ่นของดอกไม้หอมหวนประยวนลำดวนดงสาวหยุดอันนี้ประยงนะจ๊ะ ประยงเป็นชื่อดอกไม้สาวหยุดประยงโยธกาลมหวนอวนกลิ่นสุมานมาเห็นไหมลมหวนอวนกลิ่นให้จินตภาพด้านกลิ่นอีกระคนกลิ่นบุหงาลำไปนี้ก็จินตภาพด้านกลิ่นอ่ะสองบรรทัดนี้ให้กลิ่น เรไรจักจั่นสนั่นเสียงนี่จินตภาพด้านอะไรแล้ว จินตภาพด้าน ด้าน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 อะไร เสียง เพราะเพรียงดนตรีปี่ไฉนบุหรงบุหรงแปลว่าอะไรนก บุหรงร้องพร้องเพรียงพงไพรคือให้จินตภาพด้านเสียงคือเสียงนก ฟังเพลินจำเริญใจไปมา อ่ะเห็นไหมให้จินตภาพด้านอะไรบ้างแสง กลิ่นแล้วก็เสียงทีนี้มาดูเรื่องประเด็นนาฏการนาฏการเนี่ยคืออะไรนะการอะไรการเคลื่อนไหว ดูซิอันนี้การเคลื่อนไหวมีเคลื่อนไหวอะไร โลดแล่นเต้นตามเหงื่อตกโลดแล่นเต้นตามเหงื่อตกเต้นในที่นี้แปลว่าลุกขึ้นเต้นโยกย้ายใส่สะโพกไหมไม่ใช่ก็คืออะไรกระโดดโลดเต้น แล้วมีนาฏการตรงไหนอีกหนูวิ่งงกงกต้อยตามเหงื่อตกคือวิ่งงกงกคือให้ภาพการเคลื่อนไหวที่วิ่งแบบ ห่างจุกตูดวิ่งแบบรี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 บอ่ะอ่ะ วิ่งตามจนเหงื่อท่วมตัวเลยอ่ะหรือตรงนี้ฟูฟ่องละอองฟุ้งในฝอยน้ำฝอยกุ้งเคลื่อนฝูงคล้อยคุ้งคลึกครื้นคือทำไมให้ภาพการเคลื่อนไหวอะไรของกุ้ง กุ้งที่ทำไมเคลื่อนเป็นฝูงเป็นฝอยๆเลยนะแล้วทำไม เคลื่อนทีแบบมัน ดูคลึกครื้นคือแบบดูเต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของนาฏการหรือการเคลื่อนไหวเนาะ ทีนี้ดูตัวอย่างนี้อีกสักหน่อย เรียกเมียว่าช่วยพี่ด้วยเจ้าครั้งนี้อีเท่ามันฆ่าผัวเรียกพางองค์สั่นอยู่รันรัวมีนาฏการหรือการเคลื่อนไหวไหม มีตรงไหน องค์สั่นอยู่รันรัวให้ภาพการเคลื่อนไหวหรือกริยาท่าทางของอาการสั่นของคนเนาะ หรืออะไรอีก ค่อยทรงตัวขึ้นจากคงคาลัยอันนี้ค่อยชัดหน่อยค่อยทรงตัวขึ้นจากคงคาลัยเห็นภาพการเคลื่อนไหวแล้วจะยืนยังตั้งกายก็ไม่ตรงก็คือทำไมยืนไม่ไหวนางโฉมยงประคองแล้วร้องไห้อันนี้ก็เป็นนาฏการเหมือนกันให้เห็นภาพของผู้หญิงที่กำลังประคองผู้ชายแล้วก็ทำไมร้องไห้ไปด้วยเห็นภาพการเคลื่อนไหวเห็นกริยาท่าทางไปด้วยแล้วก็ทำไมล้มลงลงหาดจะขาดใจก็เห็นภาพการเคลื่อนไหวของตัวละครชายที่ทำไม ล้มลงไปเลยนะจ๊ะภูวนัยล่ำสั่งบังออนอันนี้ก็คือลักษณะของนาฏการคือการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะ ใช้ข้อความตามนี้ตอบคำถาม เขามีข้อความมาให้ห้าอัน กลายกรกุมกฤษฤทธิไกร สองมาทรงรถแก้ววิสุทธิใส สามพออุทัยเรืองรองสองสีสี่พรั่งพร้อมพหลมนตรีห้าคลายคลี่รีพลยาตราคำถามคือ ข้อใดมีคำที่แสดงจินตภาพด้านแสงสี เขาถามเรื่องอะไรนะ แสงกับสีใช่ไหมดูซิอันไหนมีข้อแรกกลายกรอนกุมกฤษฤทธิไกรถามว่ามีจินตภาพและนาฏการไหม มีมีด้านอะไรการเคลื่อนไหว แต่ อะไรใช่สิ่งที่โจทย์หาไหมไม่ใช่ต้องตอบข้อข้อไหนข้อหนึ่งก็ถูกตัดออกไปนะจ๊ะสองมาทรงรถแก้ววิสุทธิ์ใสเอ๊ะวิสุทธิ์แปลว่าอะไร ขาว หรือสะอาด นั่นแสดงว่าให้จินตภาพไหมให้จินตภาพแต่ให้ภาพคือลักษณะของ สีหรือลักษณะ แต่ถามว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการแสงและ สี นี่คือสิ่งที่โจทย์หาไหมยังไม่ใช่ทั้งหมดแต่เก็บไว้ก่อนทีนี้ดูในข้อที่สาม พออุทัยเรืองรองส่องสี ถามว่ามีจินตภาพแสงสีไหมอันนี้มีจินตภาพก่อนไหมคำตอบคือมีและมีจินตภาพด้านไหนอุทัยอุทัยแปลว่าอะไร เรืองรอง หรือทำไมส่อง แสงอุ้ยมีจินตภาพด้านแสงไหมเรืองรองพออุทัยเรืองรองส่องสีเนี่ยคือทำไม รถแก้วเนี่ยจากวักข้างบนเนี่ยทำไมมันเปล่งแสงมาลังมาเลืองแล้วส่องสีคือทำไมสีมันเป็นประกายใสๆนั่นแสดงว่าปีจินตภาพทั้งแสงและสีไหม มีฉะนั้นตอบข้อไหนเลยข้อ สามนะจ๊ะทีนี้อีกสักข้อข้อใดไม่มีจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวก็คืออะไรนาฏอะไรนาฏการ เข้ารุมเข้ากลุ่มรุมรอบทั้งกาย ก็คือทำไมเข้ามารุมมีการเคลื่อนไหวไหมมีฉะนั้นช้อยนี้คือสิ่งที่โจทย์หาไหมไม่ใช่ ฉุดลากวุ่นวายตีต้อนอุ้ยอันนี้ทั้งฉุดทั้งลากมีไหมมีการเคลื่อนไหวมีแต่ใช่สิ่งที่โจทย์หาไหมโจทย์หาอะไรไม่มีฉะนั้นชานี้ใช่สิ่งที่โจทย์หาเปล่าไม่ใช่ อดใจไม่ได้ต่อกร มีการเคลื่อนไหวปะ ไม่มีอ่ะถดไว้ก่อน รานรอนสับประยุทธ์ชิงชัยก็คือทำไม สับประยุทธ์คือการสู้รบ รานรอนคือสู้ฟันรบกันอันนี้มีภาพการเคลื่อนไหวไหมมีฉะนั้นใช่สิ่งที่โจทย์หาไหมไม่ใช่ แต่ประหารผ่านชีพจนอ่อนอกประหารผ่านชีพก็คือทำไมรบกันก็คือสู้ฟันกันฆ่าฟันกันมีการเคลื่อนไหวไหมมีฉะนั้นอันไหนคือสิ่งที่โจทย์หา ก็คือข้อสาม สามเนี่ยไม่มีจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวเลยมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะจ๊ะใช้ข้อความต่อไปนี้เนี่ยตอบคำถามข้อหนึ่งถึงสองอุ้ยไม่ใช่ข้อหนึ่ง สองข้ออาจจากโอเน็ตปีหกสิบทีนี้เดี๋ยวเราชแวบไปดูโจทย์กันหน่อยโจทย์ถามว่าอะไรข้อใดมีคำที่แสดงจินตภาพด้านแสงสีเนาะคือหาแสงและสี ต่อมาคำประพันธ์ข้างต้นส่วนใดมีจินตภาพด้านการเคลื่อนไหว หาแสงสีกับการเคลื่อนไหวเนาะทีนี้กลับไปดู เป็นช่องชั้นซอกผา ให้จินตภาพแสงสีไหมมันก็ไม่ได้ให้แสงสีนะมันให้อะไรมากกว่าให้ภาพด้วยซ้ำเลื่อมศิลาแลพรายเลื่อมเลื่อม เลื่อมเลื่อมกับพรายเนี่ยก็คือทำไมระยิบระยับเนาะ ดูแบบวับวับแบมแบมคือแสงแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะระอาระอารามนิดนึงอันนี้เป็นด้านอะไรแสง ดังสีระบายละออ่อน อุ้ยเนี่ยชัดเจนดังสีระบายคือทำไมให้ภาพของผาเนี่ยนะสวยงามเหมือนมีสีมาระบายคือทำไมเป็นสีเนาะฉะนั้นในข้อหนึ่งเนี่ยตอบอะไรได้เลยตอบสองและสามทีนี้หาอะไรต่อจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวเงื่อมชะง่อนงอกหน่ออันนี้ให้อะไรให้ภาพแต่ใช่การเคลื่อนไหวไหมไม่ย้อยเป็นช่อยื่นยานอันนี้ก็ให้อะไร ภาพ มีทามีแถวทานไหลหลั่งไหลหลั่งเนี่ยทำไม มันดูมีการเคลื่อนไหวไหม มีการเคลื่อนไหวนะแถวทานคือน้ำมันไหล อ่ะ ตรงเนี้ยพอน้ำไหลปุ๊บอ่ะนั่นก็หมายความต้องตอบข้อไหนเลยตอบข้อห้าส่วนที่หกนะจ๊ะและนี่ก็คือทั้งหมดของจินตภาพและนาฏการเนาะนักเรียนคนไหนที่รู้สึกว่าครูเปรี้ยวอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจขาดตกบกพร่องหรือว่าเอ๊ะตรงนี้ครูเปรี้ยวอธิบายผิดหรือเปล่าหรือมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งสามารถมาตั้งคำถามอภิปรายได้ที่ใต้คลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวครูจะมาตอบคำถามนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลากันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเด้อบ๊ายบายจ้า